สวัสดีค่ะ พบกันกับช่องแค่เล Channel นะคะ เดี๋ยวนี้แค่เลจะพามาทำทุเรียนเผากินกันค่ะเพื่อนๆ ทุเรียนเผาแค่เลก็เพิ่งเคยทำนะคะ ครั้งแรกเลยค่ะ แค่เลได้ทุเรียนหมอนทองมาลูกหนึ่งนะคะ สามโล สามโลสองเนาะ ทั้งหมดก็สามร้อยกว่าบาท โลละร้อยนะคะเพื่อนๆ วิธีการเลือกทุเรียนเอามาเผานะ ให้เพื่อนๆเลือกเนื้อที่กรอบนอกนุ่มในนะคะ ยังไม่สุกไม่เละมากนะ ถ้าเราเลือกเนื้อทุเรียนที่สุกมากหรือว่าเละมาก เมื่อเอามาเผาแล้วทุเรียนเขาจะเละขึ้นกว่าเดิมค่ะ จะนิ่มมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นถ้าสุกมาแล้วแล้วเอามาเผาอีกเขาจะเละเลยค่ะเพื่อนๆไฟที่แค่เลใช้เผานะคะ ใช้ไฟแรงเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องกลัวไหม้นะคะ ทุเรียนเปลือกหนาเนาะ ไหม้ยาก เผาไปเรื่อยๆนะคะแค่เลเคยไปอ่านเจอนะคะว่าทุเรียนเขาห้ามกินกับน้ำโค้ก น้ำเป๊ปซี่ แล้วก็พวกแอลกอฮอล์ต่างๆนะคะ ถ้าจะให้ดีก็ให้กินทุเรียนกับมังคุดคู่กัน เขาบอกว่าดีนะคะ เพราะว่ามังคุดเป็นของเย็น ทุเรียนเป็นของร้อน ถ้าทานคู่กันแล้วจะสมดุลกัน อันนี้น่าจะจริงนะคะเพื่อนๆเมื่อเผาจนเนื้อข้างในเริ่มสุกนะคะเพื่อนๆ เขาจะส่งกลิ่นหอมเลยค่ะ เขาจะมีกลิ่นที่หอมอ่อนๆนะคะ ไม่หอมแรงเหมือนตอนที่เรากินทุเรียนสดปกติ เมื่อเราเผามาเรื่อยๆนะคะ จนสุกทั้งลูกแล้วเนี่ย เปลือกของทุเรียนค่ะเขาจะเริ่มแตกออกนะคะเพื่อนๆ พอเปลือกแตกออกเนี่ยจะยิ่งหอมมากเลยนะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองไปทำดูนะ นี่ค่ะ เราก็ยังเผาต่อได้นะคะ ไม่ไหม้ค่ะ เปลือกข้างนอกเขาไหม้เกรียมเลยค่ะเพื่อนๆ แต่เนื้อข้างในของเขาที่แตกออกมานี่ยังเหลืองอยู่เลยเหลืองสวยมากเลยค่ะ ยิ่งเข้าใกล้ยิ่งหอมเนาะ น่าจะสุกแล้วเนาะ เดี๋ยวเรายกลงมาตั้งให้เย็นก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปแกะดูเนื้อข้างในกันนะคะ วิธีแกะนี่แทบจะไม่ต้องใช้มีดเลยนะคะ เพราะว่าเขาแตกแล้วค่ะ เอามือ ฉีกตรงที่เขาแตกนะคะฉีกออกง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่แค่เลลองกินนะ เขาจะมีความมันขึ้นค่ะเพื่อนๆ เมื่อเราไปเผาเนาะ แล้วความหวานเขาจะลดลงค่ะ อันนี้ก็แปลกเนาะ ความหวานลดลงจริงนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองเอาไปเผาดูนะ แต่ว่าก็จะมีกลิ่นหอมอร่อยมาก เนื้อเหลืองสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เนื้อน่ากินมาก ถ้าเพื่อนๆจะซื้อมาเผานะคะ แค่เลยแนะนำให้เลือกทุเรียนที่กรอบนอกนุ่มในนะคะ อย่าให้เละเกินนะ ของแค่เลนี่เนื้อเขาจะนิ่มจะเละเกินไปเนาะ เพราะเราเผาครั้งแรกเราก็ไม่รู้เนาะ ไปเลือกแบบที่นิ่มๆมา ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ